แบบฝึกหัด ห้าจุดห้า หน้า หนึ่งร้อยสี่ ถึง หนึ่งร้อยห้า มาดูหน้า หนึ่งร้อยสี่ นะคะ ข้อที่หนึ่ง เปรียบเทียบเวลาโดยเติมมากกว่า หรือน้อยกว่า หรือเท่ากับ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบหก นาที กับ หก ชั่วโมง สิบสี่ นาที จากโจทย์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าด้านซ้ายมือและด้านขวามือนะคะ มีหน่วยไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราจะเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน โดยเราจะเปลี่ยน หก ชั่วโมงให้มีหน่วยเป็นนาทีนะคะ เราทราบว่า หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เท่ากับ หกสิบ นาที ดังนั้น หก ชั่วโมงนะคะ ก็จะเท่ากับ สามร้อยหกสิบ นาที สามร้อยหกสิบ รวมกับอีก สิบสี่ นะคะ ได้เป็น สามร้อยเจ็ดสิบสี่ นาที สามร้อยเจ็ดสิบหก มากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ดังนั้นเติมคำว่า มากกว่า ต่อไปข้อที่สองนะคะ หกสิบ วัน กับ แปด สัปดาห์ ห้า วันนะคะ เราจะเปลี่ยน แปด สัปดาห์ให้เป็นวันนะคะ โดยเราทราบว่า หนึ่ง สัปดาห์ มี เจ็ด วันนะคะ ดังนั้น แปด สัปดาห์ เราก็จะนำ แปด คูณ เจ็ด ได้เป็น ห้าสิบหก วันนะคะ ห้าสิบหก รวมกับ ห้า วัน ได้เป็น หกสิบเอ็ด วัน หกสิบ วันน้อยกว่า หกสิบเอ็ด วันนะคะ เติมคำว่าน้อยกว่า ต่อไปข้อที่สามนะคะ เจ็ด นาที สามสิบสี่ วินาที กับ สี่ร้อยหกสิบสี่ วินาที เปลี่ยน เจ็ด นาทีให้เป็นวินาทีนะคะ หนึ่ง นาทีมี หกสิบ วินาที ดังนั้น เจ็ด นาที ก็นำ เจ็ด คูณ หกสิบ ได้เป็น สี่ร้อยยี่สิบ วินาที รวมกับอีก สามสิบสี่ วินาที ได้เป็น สี่ร้อยห้าสิบสี่ วินาทีนะคะ สี่ร้อยห้าสิบสี่ น้อยกว่า สี่ร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นเติมคำว่า น้อยกว่า ต่อไปข้อที่สี่นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง กับ สี่วัน สิบแปด ชั่วโมง เราจะเปลี่ยน สี่ วันให้เป็นหน่วยชั่วโมงนะคะ โดยเราทราบว่า หนึ่ง วันเท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้า สี่ วันนะคะ ก็นำ ยี่สิบสี่ คูณ สี่ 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 สิบหก ใส่ หก ทด หนึ่ง สี่ สอง แปด บวกอีก หนึ่ง เป็น เก้า ได้ เก้าสิบหก ชั่วโมงนะคะ เก้าสิบหก รวมกับ สิบแปด ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งร้อยยี่สิบ มากกว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ ดังนั้นเติมคำว่า มากกว่านะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ สามปีสามเดือนกับ สี่สิบ เดือน เราจะเปลี่ยน สาม ปีให้เป็นเดือนนะคะ โดยเราทราบว่า หนึ่ง ปี มี สิบสอง เดือน ดังนั้น สาม ปีนะคะ จะเท่ากับ นำ สาม คูณกับ สิบสอง ได้เป็น สามสิบหก เดือน สามสิบหก เดือนบวกกับอีก สาม เดือนนะคะ ก็จะได้เป็น สามสิบเก้า เดือน สามสิบเก้า เดือนน้อยกว่า สี่สิบ เดือน เติมคำว่าน้อยกว่า ต่อไปนะคะ ข้อที่หก หนึ่งร้อยสิบ สัปดาห์กับ สอง ปี สี่ สัปดาห์ เปลี่ยน สอง ปีให้เป็นสัปดาห์นะคะ โดยเราทราบว่า หนึ่ง ปีเท่ากับ ห้าสิบสอง สัปดาห์ ดังนั้น สอง ปีก็จะเท่ากับ สอง คูณ ห้าสิบสอง ได้ หนึ่งร้อยสี่ สัปดาห์นะคะ หนึ่งร้อยสี่ รวมกับ สี่ ได้เป็น หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบ มากกว่า หนึ่งร้อยแปด ดังนั้นเติมคำว่า มากกว่า ต่อไปข้อที่สองนะคะ แสดงวิธีคิด ข้อหนึ่งย่อย บอยและเอกกระโดดเชือกคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง บอยใช้เวลา สอง นาที สามสิบห้า วินาที เอกใช้เวลาหนึ่งร้อยห้าสิบวินาที ใครใช้เวลากระโดดเชือกน้อยกว่า จากโจทย์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเวลาที่บอยและเอกใช้นะคะ บอกหน่วยเป็นนาทีกับวินาทีนะคะ ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะคะ โดยเราจะเปลี่ยนสองนาทีให้เป็นวินาทีค่ะ วิธีคิดนะคะ เปลี่ยนสองนาที ให้มีหน่วยเป็นวินาที เนื่องจาก หนึ่งนาที เท่ากับ หกสิบวินาที ซึ่งสองนาที ก็จะคิดเป็น สองคูณหกสิบ เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที แสดงว่า สองนาที สามสิบห้าวินาที ก็จะคิดเป็น สองนาทีคือหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีนะคะ รวมกับอีกสามสิบห้าวินาที ได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าวินาที โจทย์ถามว่าใครใช้เวลากระโดดเชือกน้อยกว่านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าวินาที มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบวินาทีนะคะ หรือหนึ่งร้อยห้าสิบวินาที น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าวินาทีนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาที น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วินาที แสดงว่า หนึ่งร้อยห้าสิบวินาที น้อยกว่า สองนาที สามสิบห้าวินาทีนะคะ ซึ่งคนที่กระโดดเชือกใช้เวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาทีก็คือเอกนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็จะสรุปได้ว่า เอกใช้เวลากระโดดเชือกน้อยกว่านะคะ น้อยกว่าบอยนะคะ คำตอบค่ะ เอกใช้เวลากระโดดเชือกน้อยกว่าบอย ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยห้านะคะ ข้อที่สอง สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่หนึ่งใช้เวลาทำห้าสัปดาห์สี่วัน สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่สองใช้เวลาทำหนึ่งเดือนสิบห้าวัน สิ่งประดิษฐ์ชิ้นใดใช้เวลาทำมากกว่า จากโจทย์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า หน่วยเวลาที่ให้มานะคะ มีทั้งหน่วยที่เป็นสัปดาห์กับวัน และหน่วยที่เป็นเดือนกับวันนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะคะ วิธีคิดค่ะ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่หนึ่งใช้เวลาทำห้าสัปดาห์สี่วัน เปลี่ยนห้าสัปดาห์ให้เป็นวันก่อนนะคะ เนื่องจากหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะคะ ห้าสัปดาห์ก็จะเท่ากับห้าคูณเจ็ดเท่ากับสามสิบห้าวัน ดังนั้นห้าสัปดาห์สี่วัน ก็จะเท่ากับสามสิบห้าบวกสี่เท่ากับสามสิบเก้าวันนะคะ ต่อไปค่ะ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่สอง ใช้เวลาทำ หนึ่งเดือน สิบห้าวัน หนึ่งเดือนนะคะ เท่ากับ สามสิบ วัน ดังนั้น หนึ่งเดือน สิบห้าวัน เท่ากับ สามสิบ บวก สิบห้า เท่ากับ สี่สิบห้า วันนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่หนึ่งนะคะ ใช้เวลาทำ สามสิบเก้า วัน ส่วนสิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่สอง ใช้เวลาทำ สี่สิบห้า วันนะคะ โจทย์ถามว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใดใช้เวลาทำมากกว่า ดังนั้นนะคะ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่สอง ใช้เวลาทำมากกว่า ชิ้นที่หนึ่ง คำตอบนะคะ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่สอง ใช้เวลาทำมากกว่า ชิ้นที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สามนะคะ บ้านของนุ่นใช้เวลาก่อสร้าง หนึ่งปีเจ็ดเดือน บ้านของเต้ใช้เวลาก่อสร้าง ยี่สิบเอ็ด เดือน บ้านของใครใช้เวลาก่อสร้างมากกว่า ในข้อนี้นะคะ มีหน่วยปีกับหน่วยเดือนนะคะ ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดือนให้เหมือนกันนะคะ เนื่องจาก หนึ่งปี เท่ากับ สิบสอง เดือน แสดงว่า หนึ่งปีเจ็ดเดือน คิดเป็น หนึ่งปีคือ สิบสอง เดือนนะคะ รวมกับอีก เจ็ด เดือน สิบสอง บวก เจ็ด ได้เท่ากับ สิบเก้า เดือน ซึ่ง สิบเก้า เดือน น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด เดือน แสดงว่า หนึ่งปีเจ็ดเดือน น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด เดือน หรือ ยี่สิบเอ็ด เดือน มากกว่า หนึ่งปีเจ็ดเดือนนะคะ โจทย์ถามว่าบ้านของใครใช้เวลาก่อสร้างมากกว่า ใช้เวลาก่อสร้าง ยี่สิบเอ็ด เดือน คือบ้านของเต้นะคะ ดังนั้น เราก็จะสรุปได้ว่า บ้านของเต้ ใช้เวลาก่อสร้าง มากกว่า บ้านของนุ่น คำตอบนะคะ บ้านของเต้ ใช้เวลาก่อสร้าง มากกว่า บ้านของนุ่น ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เจี๊ยบใช้เวลาทำขนม สองชั่วโมงสี่สิบสี่นาที ต้าใช้เวลาทำขนม หนึ่งร้อยสี่สิบ นาที ใครใช้เวลาทำขนมน้อยกว่า ในข้อนี้นะคะ มีหน่วยชั่วโมงกับนาทีนะคะ ดังนั้นเราจะเปลี่ยนชั่วโมงให้มีหน่วยเป็นนาทีนะคะ เนื่องจาก หนึ่งชั่วโมง เท่ากับ หกสิบ นาที ซึ่ง สองชั่วโมง คิดเป็น สองคูณหกสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะคะ แสดงว่า สองชั่วโมง สี่สิบสี่ นาที ก็จะคิดเป็น สองชั่วโมงคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะคะ บวกกับอีก สี่สิบสี่ นาที ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นาที หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นาที มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ นาทีนะคะ แสดงว่า สองชั่วโมง สี่สิบสี่ นาที มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ นาทีนะคะ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นาที น้อยกว่า สองชั่วโมงนะคะ โจทย์ถามว่าใครใช้เวลาทำขนมน้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ นาที คือเวลาทำขนมของต้า ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า ต้าใช้เวลาทำขนมน้อยกว่าเจี๊ยบ คำตอบนะคะ ต้าใช้เวลาทำขนมน้อยกว่าเจี๊ยบ